ปัจจุบันบริการเรือด่วนโดยสารแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีคนใช้บริการมากขึ้น โดยเส้นทางการเดินเรือจะแบ่งโดยใช้ธงเป็นสัญลักษณ์ ได้แก่ เรือไม่มีธง เรือธงสีเขียว เรือธงสีเหลือง และเรือธงสีส้ม แต่สำหรับผู้ใช้บริการรายใหม่ หรือนักท่องเที่ยวจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าควรใช้บริการเรือธงสีอะไร เราจึงได้เล็งเห็นปัญหานี้ และสร้างแอปพลิเคชัน เรือด่วนโดยสารแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมา เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ใช้บริการ โดยแอปพลิเคชันจะให้เลือกท่าเรือต้นทาง และท่าเรือปลายทางที่เราจะไป ซึ่งถ้าเราอยู่ใกล้ท่าเรือต้นทางในระยะ สองร้อย เมตร แอปพลิเคชันก็จะมีระบบ จี พี เอส ตรวจจับตำแหน่งของเรา และเลือกท่าเรือต้นทางให้อัตโนมัติ เมื่อเลือกท่าเรือปลายทางที่ต้องการไปเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มค้นหา ก็จะแสดงรายละเอียดเรือที่จะสามารถใช้บริการได้ โดยผลการค้นหาจะแสดงเป็นธงสีของเรือ ราคา เวลาที่เรือออก และแสดงสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงกับท่าเรือที่เราจะไป นอกจากนี้ แอปพลิเคชันยังมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพิ่มเติม โดยจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ พร้อมกับคลิปวิดีโอและแผนที่ สำหรับผู้ใช้บริการท่านใดที่มีปัญหา ภายในแอปพลิเคชันก็จะมีข้อมูลให้สำหรับติดต่อสอบถามโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ เพียงเท่านี้ การใช้บริการเรือด่วนโดยสารแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วค่ะ